ได้ ถ่ายวิดีโอส่ง ซูม ลงไปเลย
ซูม ซูมทำไม
ไปจับเขามัน
จะไปลงไปทำไมอ่ะศูนย์อุทยานนะ ตัวมอมมากเลย
มันก็ไปอาบน้ำเนาะ
แต่มันก็คุ้นคนนะเนี่ย
ไม่สนใจหรอก
อืม ไป
เป็นมันตัวผู้
ตัวนั้นตัวผู้ ตัวนั้นขนสวยอ่ะเหมือนเด็กอยู่เลยตัวนั้นอ่ะ
เขาก็สวย
เออเหมือนยังเด็กอยู่แต่ตัวนี้น่าจะแบบ เขาไอ้นี่แล้วอ่ะ